ฮัลโหล FC สวัสดี FC เดี๋ยวเราจะพาไปชม การสร้างเพลย์ลิสต์ทำง่ายๆบนมือถือ ไม่ต้องเข้าคอมพิวเตอร์นะจ๊ะ ก่อนหนึ่งเราก็เข้าไปที่ ยูทูป สีแดงๆนะจ๊ะ ยูทูป ที่เราจะเข้าไปหาเพื่อนๆอะไรอย่างนี้เนาะเข้ามาแล้วมันก็จะเจอหน้าแบบนี้ใช่ไหม เราก็หา มันจะมีคำว่า หน้าแรกสำรวจ อันนี้เป็นปุ่มเพิ่ม จะลงวิดีโอใช่ไหม ไม่เอา เราไม่เอา นี่เราจิ้มไปที่คลังวิดีโอ คลังวิดีโอเสร็จปุ๊บ อ้าว เราต้องหานี้ หายไปไหนเอ่ย เราต้องหาอะไรนะ หานี่ของเรา เอาใหม่ นี่ จิ้มไปที่หน้าของเรา หน้าช่อง ยูทูป ไปที่ช่องของคุณใช่ไหม จิ้มไปที่วิดีโอสิจ๊ะ อามาสิจ๊ะ จ๊ะ เน่ เราลองจิ้มไป เราจะเพิ่มเพลย์ลิสต์ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองจิ้ม นี่นะ มันจะมีจุด3จุด เข้าไปที่ อันนี้เรา เอาใหม่นะ เผื่อทุกคนจะงง เข้ามาที่หน้า ยูทูป ของเรานะ ช่องของเราอะที่ว่าเราจะไปดูเพื่อนๆเนาะ จิ้มไปที่เนี่ย หน้าเราบนด้านบนขวามือ แล้วเราก็หาคำว่าช่องของคุณ ช่องของคุณเสร็จเราก็ไปจิ้มไปที่วิดีโอ ก็เลื่อนหานะจ๊ะ เราจะเอาเพลย์ลิสต์ไหนไปเก็บ เพื่อให้สร้างเป็นเพลย์ลิสต์ กินอาหาร ทำอาหาร ไปเที่ยว เราเลี้ยงแมวเราก็สร้างเพลย์ลิสต์ใหม่นี่นะจ๊ะ จิ้มไปที่ คลิปวิดีโอด้านขวามือ นี่นะ ขวามือ มันจะมีบอกว่า บันทึกไปยังเพลย์ลิสต์ เราลองจิ้มไปก่อน สมมุติเรายังไม่มีใช่ไหมจ๊ะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ อันนี้คือเพลย์ลิสต์ ที่เรามีนะจ๊ะ เราก็จิ้มไปที่ บวกเพลย์ลิสต์ใหม่ จิ้มลงไปปุ๊บ สร้างชื่อเลย สมมุติเราจะเอาตาโต้ไปเก็บเป็นเพลย์ลิสต์ใช่ไหมจ๊ะ ตาโต้เอง ตาโต้เอง เราก็กดถัดไปเสร็จแล้ว เขาจะถามว่า จะให้เป็นไฟล์ส่วนตัว หรือจะเป็น ไม่เป็นสาธารณะ หรือจะเป็นสาธารณะ เราจะเก็บตาโต้เองให้เป็นสาธารณะ เราก็จิ้มไปที่สาธารณะเสร็จแล้ว เราก็ จิ้มไปคำว่าสร้าง สร้างปุ๊บ เราจะมาเช็คดูเพลย์ลิสต์ ขึ้นไหม นี่ไง ตาโต้เองขึ้นแล้วนะจ๊ะ เห็นไหม ทีนี้เราจะอยากบวก บวกไหม จะบวกไหม อยากบวกตาโต้เองที่มีแต่คลิปตาโต้ไหม อยากบวกเนาะ อยากบวกใช่ไหม เราก็กลับไปที่วิดีโอของเรา แล้วเราก็ไปหาสิไหนมีตาโต้ มีแมว มีอะไรนี่ สมมตินี่ใช่ไหมคือตาโต้นะจ๊ะ ใครคิดถึงตาโต้บ้างไหม เราก็จิ้มหาเป็นคลิปที่เราจะเอาเข้าไปเป็นเพลย์ลิสต์ในหมวดนั้นๆเนาะ เราก็หาคลิปที่เป็นตาโต้เรียบร้อยแล้วก็จิ้มจุด3จุดด้านขวา มือ หรือเรียกว่าจุดไข่ปลา แล้วเขาก็จะถามว่าบันทึกไปยังดูภายหลัง หรือจะบันทึกไปเพลย์ลิสต์หรือจะแก้ไข หรือจะดาวน์โหลด หรือจะแชร์ บันทึกไปเพลย์ลิสต์จ้า นี่ไงตาโต้เองนะจ๊ะ เสร็จแล้ว เราก็บอกว่าเสร็จสิ้น นี่ แล้วเราก็กลับไปดูใหม่ มีไหม เราต้องรูดลงมา รูดลงมาเสร็จแล้วเราก็เข้าไปดูซิมันมีอะไรบ้าง นี่ไง เข้ามาแล้วนะจ๊ะ ทำง่ายๆนะจ๊ะ จะแก้ไขเราก็จิ้มตรงนี้ได้ จะแก้ไขชื่อ หรือเราจะเพิ่มคำอธิบายบอกว่า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วก็กดถัดไป หรือเราจะใส่แฮชแท็กตาโต้เอง กดผิด ตาโต้เอง ทาสแมว ใส่ชื่อช่องลงไปนะจ๊ะ เวลาค้นหาจะได้ติดชื่อเราบ้าง เสร็จแล้วก็ถัดไป เสร็จแล้วทำไง บันทึกสิจ๊ะ บันทึกเรียบร้อย เห็นไหม นี่นะจ๊ะ การสร้างเพลย์ลิสต์บนมือถือทำง่ายๆ ไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย